ดีนทำอะไร
เอาของข้าดงของข้านี่จังเลย
หึ
เอา
อุ้ยหอยทากเยอะจังเลย
กูของข้าจิ้มตะมัง
อืมเต็มกำมังเลย อืม
เห็น
โอ้ยเป็นตาย่านเนาะดินเนาะ <laughs> เป็นตาย่านเลย
ด้าน
ว้าย
เป็นด้านแท้
พามาดูหอยทากครับ
ของข้าหนัง
เยอะมาก
หอย ตัวนี้หนัง ของข้า
หอยเลือด
คือหนัง หอย
หอยเก็ดอันนั้น
หอยเจ็บ
อืม
หอยเจ็บมาตั้งไหน
เอาเก็บมันไหม
กินไม่ได้ นี่
เออปลาไปเห็นนะไป
กินดูตะมังอ๋อ
อืม
ทอดมันกินหนัง
อืม
นี่
พามาดูหอยทาก
ทอด ทำมาเลย
เออหอยทากเต็มไปหมดเลย
เมื่อกี้ไปกินหอยทอดมันกิน
อืม กินไม่ได้ครับ
ไม่ได้
อืม
มันไม่ผิด
อืม